สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมีนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ World ค่ะ หนึ่ง ถ้วย และเป็นไพ่เจ็ดดาบ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก โดดเด่นในชาวราศีมีนลัคนามีน ราศีเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนลัคนามีนบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ตัวคุณ move on เป็นวงกลม ความสัมพันธ์ที่มีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือมีช้อยตัวเลือกใหม่ เพิ่มเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาในทางคุณหรือเข้ามาในทางเขาก็ได้นะคะ เออ นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีน ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength นะคะ Temperance ค่ะ เอ่อ ไพ่ห้า เอาขอโทษค่ะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่หกถ้วย ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก พลังงานตามหน้าไพ่ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลังงานแรกนะคะ มีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่มีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อ่า นะ คุณอาจจะเจอเขาโดยตั้งใจหรือโดยบังเอิญก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งใจหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบังเอิญนะคะ แต่พลังงานของไพ่มีการได้สื่อสารนะ มีการได้สื่อสาร มีการได้พูดคุย แต่จะ จะได้คืนดีหรือจะอะไรไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับกรณีของหลายๆคู่ไม่เหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทาง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับ connection ใหม่ด้วยนะคะ ใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ถามว่าจะชัดเจนได้หรือยัง ก็ยังนะคะ แต่จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่มันดีขึ้น จะมีการสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น จะมีการสื่อสารที่สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม แต่ก็ยังมีอุปสรรคและปัญหาที่ยากลำบากที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้อยู่นะ ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะทรงๆนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมในส่วนของสถานการณ์นะคะ ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าบรรยากาศความรักความ อ่าไม่ใช่ค่ะ ความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนที่คุณคิดถึง คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวมีนก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ Hermit นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีมีนลัคนามีน คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนู ราศีกันลัคนากัน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เออ มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติจริงๆด้วย หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ความคิดและความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา คือถ้าหากว่าเป็น part ของคนเก่าๆที่กลับเข้ามา คุณเอาจริงๆแล้วตัวคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะ แต่อีกใจลึกๆอ่ะคุณก็รู้สึกว่ากลับมาทำไม กลับมาแล้วคือแผลฉันยังไม่หายอ่ะ เธอจะกลับมาทำไมหรอ ต้องการอะไร อะไรประมาณเนี้ย อืม คุณยังกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะสื่อสารกับคนคนนี้อยู่นะคะ อืม เนาะเพราะว่าก็ไม่ได้รู้จุดประสงค์จริงๆว่าสิ่งที่เขาพูดมา กับคุณณวันที่เขากลับมาตอนนี้เขาต้องการอะไรหรือสิ่งที่เขาพูดมามันเชื่อได้มากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึงคนคนนั้นค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูกันนะคะไพ่ใบแรก ได้เป็นไพ่ Emperor คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ สองถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ ชาววันพุธค่ะ The Magician และเจ็ดถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน เอ่อ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆคนคนนั้นถ้าหากว่าเป็นคนเก่าของคุณเขารู้แล้วว่าเขา รักใคร เขากลับมาเพราะความรักค่ะเขากลับมาต้องการที่จะสร้างความมั่นคง เขากลับมาเพื่อที่จะทำอดีตปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือสิ่งที่เคยพูดสิ่งที่เคยสัญญาสิ่งที่เคยวาดฝันกันไว้เขาอยากทำให้มันเป็นจริงสำหรับคุณนะสำหรับคนที่เป็น third คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่เป็น third รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาจริงๆแล้วอะตัวคุณก็ยังเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แต่ลึกๆแล้วคุณก็อยากปลดปล่อยตัวเองเหมือนกัน สำหรับเขาเขาไม่อยากปล่อยคุณค่ะ อืมเขาไม่อยากปล่อยคุณเลยนะเขาอยากเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะดึงคุณไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์นะประมาณนี้อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก ได้เป็นไพ่หกไม้เท้า คิงถือเหรียญค่ะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วยชาวราศีมีนลัคนามีนเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนกับคนคนนี้นะคะก็มองว่ายังไม่มีหน้าไพ่ของการแยกทางแยกจากนะยังมีหน้าไพ่ของความผูกพันมั่นคงที่ยังถือกันและกันไว้อยู่ยังกอดความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างแน่นแฟ้น นะคะแต่ บรรยากาศในความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นแหละอืมมันจะดีขึ้นใครที่ดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสที่จะ เดินทางมาพบเจอพบปะพูดคุยนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ หนึ่งดาบ Devil และเป็นไพ่ Hangman ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในเคสของ third ในเคสของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ toxic ไพ่บอกว่าตัดสินใจเถอะนะ อยู่ตรงนี้มานานแล้วว่า อยู่ต่อไปมันก็ toxic เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เก่าๆที่กลับเข้ามาไพ่แนะนำว่าให้ใช้เวลาค่ะ ไม่ต้องรีบ พิสูจน์ ให้เขาพิสูจน์อ่ะ อืม แล้วตัวคุณก็มองอยู่เฉยๆ โดยที่ใช้ชีวิตของตัวเองให้มันดีที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวคุณจะเลือกได้ค่ะว่าควรจะให้โอกาสหรือควรจะ ให้โอกาสเขาหรือควรจะให้โอกาสตัวเองนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวมีนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ